อืม
เนี่ยกูก็ไม่ได้แล้วว่า
อ่ะ
โอ้
กูลองเสี่ยงสักสิบโลก็ได้วะไอ้ตู้แดงนี่
อ่ะลองดู
เจ็บเป็นกลัวเลยว่า
โอ้โห
ไหน มา
แล้วจังหวะเหมือนแกล้งเจ๊สุดๆพอได้มาปุ๊บ <laughs> คุณแม็กบอก
อะ ออกทอง
ย้ายเซิร์ฟ
เออไปไปสายงงหมด
ออกทองโชว์ไป
โคตรแกล้งอะเออ แกล้งจัด
ไม่ได้แกล้ง ก็มันปิงจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีทองว่ะ
มันหลบไม่ได้เลย
ๆโอ้โห
เฮ้ย
ดวงดีเกิน
หลุดเลทเปล่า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 
เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเลนเปล่าเดี๋ยวดูต้องดูก่อน
ไม่มีรุนเลทกันไม่มีรุนเลท
เฮ้ยหมี
ม
ผมอิจฉาผมอิจฉา
ี
ไม่มีไม่มีรุนเลท
ว่ะถ้า ได้หน้าตู้ผมอิจฉาว่ะเออ มาให้ผมอิจฉาหน่อยมาคุณ Breakkun หน้าตู้มา
โหอย่าเลย
เออมา หน้าตู้ ฉาอิจฉาครับ
อืม
ได้ปะ
มาดูในไลฟ์กูเองวะกูไม่พูดไอ้สัตว์
อ่าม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 า ดูแป๊บนะ
อืม
กิ่งคาไลท์อะไรกันครับนี่อะไรดูดิ
อืม ไม่คืออะไรวะ
อ้าวยังไลฟ์อยู่เหรอ
ไม่รู้
กูยังไลฟ์อยู่
ไม่ใช่
โอ้ใช่เลยเนี่ยอันนี้อันนี้คือดีนะอันนี้คือของของจงลี่นะรู้เปล่า
ไหนวะ อ๋อลืมไปเลยอ่าได้เว้ยช่วยเกินไปวะอิจฉา
อ๋อ อ๋อใช่เลยใช่เลยอันนั้นอันนี้คือโจรนะอันนี้คือโจรออมอาร์ผสมกับไอไอไอตัวไอตัวใส่ชุดสีแดงในอีวาเกเลียนชื่อว่าอะไรวะ
ไป